แม่จะไม่ล้างมือล้างสักนิดหนึ่งแม่แม่ถ่ายรูปเก็บไว้ก็ได้ อะไรนะครับ รักแท้ไม่แปลว่าโง่นะครับได้ครับเดี๋ยวให้ เดี๋ยวแม่อ้อยขอเพลงรอรักทะเลก่อน
ทุกคนลุกจากโต๊ะนะคะมาถ่ายรูปกับน้องข้างหน้านะคะ
ได้ครับได้ครับ
ทุกคนค่ะลุกมาถ่ายรูปกับน้องข้างหน้าด้วยค่ะ
ฟ้าครึ้มตั้งเขาอ่า
เชิญค่ะเชิญถ่ายรูปค่ะ
ได้แล้วแม่
จัดแถวค่ะ จัดแถวถ่ายรูปค่ะด่วนด้วยค่ะ
อ่าอ่า แม่โหมันเป็นบาปนะหนูอะจ้ะ ขอบคุณครับทางข้าวต้มมัด ขอบคุณครับคุณแม่ครับ ขอบคุณครับ อ่าเดี๋ยวแม่อ้อยขอเพลงรอรักรอรักริมทะเล ฟ้าครึ้มตั้งคลาวสีเทามองคลึ้ม ลมฟ้ากระหึ่มยอดไม้แกว่ง แรงลม ทะเลปั่นป่วนลมสวนผสม ฟ้าถล่มเสียงคลื่นผสมลม ทะเล เพลงหวงเชือกวิเศษหวงโชคดีที่รัก เดี๋ยวขอเรียง list เพลงแป๊บนึงครับ หวงก่อนอ่ะรักแท้แปลโง่ก่อนใช่ใช่ แต่รักแท้บ่ได้แปลว่าโง่ เมื่อรักคือความจริงจากใจ บ่เรียกร้องบ่หวังอะไรและยินดีสิพ่ายสิแพ้แม่ หวงหวง หวงพี่หวงรู้หรือเปล่า สวยสวยจริงนะเจ้าไม่หวงได้ไงเชือกวิเศษต่อให้เชือกวิเศษผูกร้อยเหนี่ยวรั้งให้ตายคงได้แค่ตัวยิ่งห้ามเท่าไรยิ่งยื้อแค่ไหนยิ่งเห็นแก่ตัวอ่ะมา น้ำตาลขึ้นแก้ว น้ำตาลก้นแก้วแม่ น้ำตาลก้นแก้วเขาชิมเจ้า แล้วจึงหยดถึงมือพี่ โชคดีที่รักหน่อยขอโชคดีที่รักอ่ะโชคดีที่รักลาจงลาแม่ดอกฟ้าขวัญใจคนจนที่ทนมัวมองตรองเศร้ารักเราต้องขาดกัน อ่ะ ก่อนนิกาก่อนนิกาอยู่ไหน หัวใจ ที่คำกันนิกากันนิกาอยู่ไหน หัวใจไม่คำคลหาโอ้โหถูกใจถูกใจ ขอโทษที่คิดถึงเออไกล เอ้ย ขอโทษที่คิดถึงนะไกลห่างกันครั้งใดหัวใจไม่เคยว่างงานเพราะคิดถึงเธอทุกวันเป็นคนสำคัญที่ฝันอยากเจอ เราเป็นคนถัดไป อ่ะเรือนแพได้ครับเดี๋ยวอ่ะเรือนแพ สุขจริงอิงกระแส ธารา ลอยคนถัดไปก็อยากจะขอเป็นคนถัดไปไม่มากใช่ไหมฉันขอแต่เพียงเท่านี้ครับผม องค์เทพสามตามาดลใจเรื่อยๆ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 อ่า ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ องค์เทพสามตา แล้วหนึ่งนะครับ เอ เอฟ ซี ภาคอีสานยินดีต้อนรับเทพแห่งเสียงรักอันที่สุด ที่สุดและจะรักตลอดไปครับขอบคุณมากครับรักอีหลี พี่สาวครับพี่สาวครับทำไมแม่ต้องเน้นล่ะ พี่สาวครับสวัสดีครับพี่ครับจำน้องชายคนนี้ได้ก่อจำได้บ่ได้ก็บอกมา ลา ลา